สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับเฟิร์นอีกแล้วนะคะ อยู่กันที่เต็นท์รถทรงพลรวมยนต์สาขาสี่แยกไฟแดงหนองเสือเช่นเคยนะคะ วันนี้เฟิร์นจะพามาดูเจ้าตัวนี้เลย isuzu d-max All New Space Cab ปี สิบสาม เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะคะ ตัวนี้สีเทานะคะไปค่ะเราจะพาไปดูภายในและรอบๆตัวรถกันเลยค่ะนะคะเราเริ่มกันที่กระจังหน้านะคะ กระจังหน้าตัวนี้จะเป็นแบบโครเมียมนะคะอักษรสัญลักษณ์ Isuzu ก็จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ จะมีไฟบนมาให้ด้วยอ่าตัวนี้จะมีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยนะคะ ช่องข้างหน้าเขาจะเป็นห่างๆแบบนี้นะคะนะคะ เราจะไปดูภายในและรอบๆกันอีกทีนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแม็ก ที อี สามสิบเจ็ด นะคะ สัญลักษณ์ Space Cab จะอยู่ด้านข้างไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านข้างนะคะ ตัวนี้มือจับจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ ไปดูภายรอบรอบหลังและภายในกันเลยค่ะอ่าด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังจะเป็นไฟตา Angry Bird นะคะ สัญลักษณ์ isuzu d-max ครบถ้วนนะคะ ตัวนี้มือจับด้านหลังจะเป็นแบบโครเมียมนะคะไปค่ะเฟิร์นจะพาไปดูภายในรถนะคะ ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นระบบไฟฟ้านะคะ ทั้งคันตัวนี้เป็นพวงมาลัยแต่งซิ่งมาให้เรียบร้อยนะคะอ่าตัวนี้จะมีตัววัดบูทมาให้ด้วยนะคะ เกียร์นะคะจะเป็นเกียร์หกสปีดนะคะ เครื่องเล่นจะเป็นเครื่องเล่น เอ็ม พี สาม นะคะ ภายในจะเป็นสีเทานะคะอ่ะเบาะจะเป็นเบาะผ้านะคะ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นเบาะผ้านะคะ มาค่ะจะมาสรุปราคากันอีกรอบนะคะ ตัวนี้นะคะ isuzu d-max All New Space Cab ปี สิบสาม นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ตัวนี้ราคาไม่แรงนะคะ สนใจเป็นเจ้าของรถสวยๆแบบนี้ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนะคะ ก่อนจะไปรบกวนกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง YouTube เฟิร์นด้วยนะ เฟิร์นจะได้มีกำลังใจในการอัดวิดีโอให้ดูบ่อยๆ อัปเดตสต็อกรถเข้าใหม่ให้ดูบ่อยๆนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ